อ่าเสร็จไปอีกหนึ่งชุดครับสำหรับกระต๊อบ ดี ซี Low Volt แล้วก็ เก้าสิบ โวลต์ ใช้แผง สามร้อย วัตต์ แผงแตกชำรุดนะครับ ได้มาฟรี สอง แผงหันทิศตะวันออก หนึ่ง แผงอันนี้ ทิศตะวันตกอีกหนึ่งแผง กาวมาเข้า บาร์บาร์กาวนะครับ จากบาร์กาว ก็มาเข้า control charge control charge นี่ก็ของเสีย เขาทิ้งแล้ว เสียเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ทำงาน นะ ก็เอามาใช้ได้ เพราะว่ามันยังคุมชาร์จได้อยู่ โดยสอง string ทำอย่างเอ้สองแผงทำอย่างนี้ครับ ตะวันออก นะ ก็มาเข้า ดูครับ ไดโอดนะครับ อันนี้ฝั่งแผงทิศตะวันออก อันนี้แผงทิศตะวันตก ใส่ไดโอดไม่ให้ย้อนกลับนะครับ แล้วก็มารวม มาเข้าตัวนี้ control charge จาก control charge ผ่านคัตเอาท์ลงไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ UPS มือสองนะครับ หลังจากที่เรา ทำการชาร์จเต็มที่เรียบร้อย ค่า ซี ซี เอ ก็อยู่ที่ร้อยกว่า ส่วนหนึ่งนะครับ จากแผงแรงดันมันสูงชนะกัน ที่ไดโอด นะครับ ก็ไปเข้า ที่ booster จ่ายไปเป็น ดี ซี อ่าเก้าสิบ โวลต์เข้าปลั๊ก แล้วถ้าเกิดแดดหุบนะครับอ่ายกตัวอย่างแดดหุบก็คือ ชัวนี่เห็นไหมฮะ หมดแดดละคัตเอาท์ลง แต่ ตัวนี้ยังทำงานครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้จ่ายมาจากแบตนะครับ เข้ามา โดยเราใช้ไดโอดคั่นขั้วลบไว้ คือจริงๆขั้วบวกมันต่อกันอยู่แล้ว นะครับ ไอ้พวก PWM เนี่ยขั้วบวกบวกบวกสามบวกเนี่ยมัน busbar เดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยมัน control ที่ PWM คือขั้วลบ เพราะนั้นไอ้ตัวนี้สำคัญเราต้องเอาลบเนี่ยมาใส่ แต่เนื่องจาก ไอ้ตัวนี้มันมี heat sink เป็นของอยู่ในบ้านมีอยู่แล้ว ตัวไดโอดตัวนี้นะ ก็เอาหยิบมาใช้เลย เอาของเหลือๆมาประกอบ ส่วนกลางคืนนะครับ ก็สั่งงานด้วยสวิตช์แสงที่ต้องใส่ตัวนี้เพราะว่านี้มันเสีย นะครับ มีฟิวส์ นะฟิวส์หลอดแก้วเล็กๆนะครับ กระเบื้อง สาม แอมป์ ไปจ่ายอยู่ที่หลอด COB นะครับ หลอดตัวนี้ สิบสอง โวลต์ สี่ วัตต์ สอง หลอดสบายๆทั้งคืน นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง บ้านหรือกระต๊อบ ดี ซี นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นแรงดัน เก้าสิบ โวลต์ ต่อปลั๊กมา อยากจะชาร์จบลูทูธ ชาร์จมือถือ power bank หรือดูทีวีอินเทอร์เน็ตเราเตอร์ได้หมดแล้ว แต่แรงดันอย่าเอ่อโคตรทีกระแสอย่าเกินกำลังมัน ผมดึง ขั้นไปที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เอาแค่ ยี่สิบ แอมป์เก้า ยี่สิบ แอมป์จ่ายไปที่ สิบสอง โวลต์ตอนกลางคืนก็ สองร้อย กว่าวัตต์แค่นั้นเอง max ไว้ไม่ให้เกิน อันนี้ก็ เก็บมาฝากกันเล็กๆ น้อยๆสำหรับกระต๊อบ ดี ซี Direct